อันนี้คืออส่วน อันนี้คืออส่วนนะ
ด้านหน้าเลยครับพี่ต้องการหอยทอดนะครับได้ใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับ
ร้านนี้ไม่รู้เป็นเจ้าเดียวใน ที่อื่นมีไม่รู้มีหรือเปล่านะอส่วนแบบผสมกับหอยทอดนะ แต่ไม่รู้ว่าชื่อเมนูอะไรของเขานะครับป๋าอันนี้เขาเรียกเมนูอะไรนะชื่อมันนะ
นี่หอยรวมครับพี่
เขาเรียกหอยรวมเมนูหอยรวมนะทุกคน ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะเพราะที่อื่นมันไม่มีนะรู้สึก เขาจะเอาอส่วนอ่ะไปราดบนหอยทอดอีกทีหนึ่งนะ
ส่วนมันก็เป็นหอยนางรมอย่างเดียว
อส่วนคือหอยนางรมแต่ถ้าหอยทอดนี่หอยแมงภู่แต่นี่แกไปผสมกันกลายเป็นหอยรวม หอยรวมนี่รู้สึกว่า80 บาทเนาะ80 บาทนะทุกคน
70 บาท
อ๋อ70 บาทธรรมดาถ้าพิเศษ80
หอยรวมที่
นี่ชุดใหญ่จะลงแล้ว ปึ๊บ ใส่แป้งลงไปก่อน ใส่แป้งลงไปก่อน
ได้แล้วป้า
แล้วก็จะใส่หอยนี่
นี่ใช่ไหม กูก็สะพานนี้
ราดราดแล้ว
โอ้เนี่ยร้านนี้นะร้านดังนะ
ร้านดังร้านดัง
อ้าวมาอีกแล้วเจอกันอีกแล้ว
ครับผม
<laughs>
เขาบอกว่าร้านนี้ดังในโลกโซเชียลก็เลยตามมานะ
เอาจะพอเลย ได้ เอากี่จานครับ เอาจานเดียวหอยทอด
นี่ไข่ นี่ ร้อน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  มันร้อนถึงนี่เลยเนาะอ๋อหรือว่าโดนพัดลม เอาทำไมต้องเอามาพักไว้ก่อนอ๋อ
อันนี้ครับเซ็ตแป้งไว้
เอาเซตแป้งไว้ก่อน
เวลาลูกค้าเยอะๆเราก็ได้เอาออก
นี่ อ๋อ เขาจะผัดไข่แล้วมาเซต แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันเนาะ เซตแป้งแล้วก็ไข่ใส่เข้าไปในนี้แล้วก็ เดี๋ยวพอสักพักเขาจะไปใส่กระทะอีกรอบนึง โอ้โห ควันครับควัน
จะสั่งให้พ่อจานเลยนะ
ไม่เอา
โอ้นี่
เดี๋ยวจะตอกไข่ นี่ไข่ไข่ไข่ ป้าบราดเข้าไป ราดเบิ้ลไปเลย ร้อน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 
ยอดชมได้ชมใช่ไหมลูก
เยอะอยู่ครับ
เราไปเจอกันสองห้อง
ครับผม
เมืองพลก็ไปนะ
ครับ
เมืองพลไปเหรอ
เมืองพลเข้าวันที่2
อ๋อ
ไปเขา
เดี๋ยวไปถ่าย
2 วัน
น้
องสองห้องน้องสองห้องเข้าวันไหนนะ
ก็จากเมืองพลเสร็จเข้าไปเลย
อ๋อโอเคครับ
งานงิ้วเหมือนกัน
อันนี้
เดี๋ยวเราตะเวนถ่ายงานงิ้วกัน หลังจากบ้านไผ่จะไปเมืองพลนะโกปานก็ไปนะ
เนี่ยใครที่รับชมนะฮะเตรียมตัวเลย บางคนน้องสองห้องนะฮะ